สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องข่าวคราวในวงการข้าราชการไทยหรือว่านักการเมืองไทย คือเรื่องการร้องเรียนต่างๆนะครับท่านผู้ชม แต่การพูดนี้ผมจะโยงเข้า เรื่องพรบหรือว่ากฎหมายเกี่ยวกับล็อบบี้ยิสต์ในแถวยุโรปหรืออเมริกาเขานิยม ใช้แล้วก็มีขอบเขตแล้วก็ถูกกฎหมายด้วย นะครับอาจจะเห็นได้ว่าสหรัฐอเมริกาหรือในวงการเมืองเขาก็จะมี การจะเข้าพบกับ กรรมาธิการหรือผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจอะไรต่างๆผู้ที่จะเข้าหาก็คือต้องจ้างรับบริษัทล็อบบี้ยิสต์นั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็เกริ่น ผมก็ไม่มีความรู้ความชำนาญในเรื่องนี้หรอกก็ดูทางอินเทอร์เน็ตทางอะไรบ้างทางสื่อโซเชียลก็พอรับทราบอยู่บ้างนะครับ เพราะเขาอาจจะพูดง่ายๆก็เกี่ยวกับที่ว่าล็อบบี้ยิสต์มันก็เหมือนนายหน้านี่แหละครับ คือว่าเป็นตัวแทนที่จะไปเจรจาต่อรองนะครับ ก็สมมุติว่าผมอยากจะ สมมติว่าผมเป็นบริษัทเอกชนอยากจะ ทำ ติดต่อประสานงานเรื่อง ที่มัน ทำผลดีต่อบริษัท และก็ไม่ผิดกฎหมายพระราชบัญญัติล็อบบี้ยิสต์ที่เขาทำถูกต้องตามกฎหมายนี่แหละ ผมว่าในอนาคตเมืองไทยเราก็ต้องมีแน่ๆนะครับ ตอนนี้ก็ขอให้ใจเย็นๆ เอาละมาพูดถึงว่า นักร้องหรือนักเคลื่อนไหว ทางหรือว่านักอะไรก็ช่างที่ช่วยเหลือประชาชน ต่างๆ เป็นผู้ประสานงานต่างๆนะครับ ที่พูดมานี้ก็เพื่อจะให้โยงไปในการ ตาพระราช คือตากฎหมายเกี่ยวกับล็อบบี้ยิสต์นั่นแหละครับ ก็คือว่า มัน เราตอนนี้ผมไม่ได้ว่าผู้ที่ช่วยเหลือประชาชนหรือประสานงาน ต่างๆให้กับคน ร้องทุกข์หรือว่าคนเดือดร้อนนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่เป็นไรก็ทุกท่านก็ทำไปนะครับ เพราะว่าผมคิดว่า 10 กว่าปีนี้ที่จะถึงนี้ผมคิดว่า มันก็คงจะจางไป เรื่องการที่มีการรีดไถแล้วก็มีนักร้องแล้วก็หนึ่งนะอันที่สองก็คือ เป็นบุคคลธรรมดานี่แหละสามารถประสานงานช่วยเหลือประชาชน คนอื่นๆเนี่ยต่อไปผมก็คิดว่ามันก็จะน้อยลงไปเองแต่ตอนนี้ผมไม่ใช่ว่าท่านทำไม่ดีนะครับตอนนี้คือว่า เมื่อเราระบบ ราชการเรา มันเข้มแข็งและก็พัฒนาไปเรื่อยๆผมคิดว่าการที่มีตัวแทนในการประสานงานแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนนี้มันก็จะค่อยๆลดลงไปนั่นเองก็หมายถึงว่า เรื่องประสิทธิภาพและองค์กร ต่างๆของหน่วยงานรัฐเราก็จะมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้พูดมี อะไรมาเป็นไกด์ไลน์หรือว่าไม่มีสคริปต์อะไรผมก็พูดอาจจะวนไปวนมาบ้างก็ขออภัยนะครับ ก็คือว่า ผมอย่างที่พูดมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย การช่วยเหลือประชาชนหรือผู้ที่เดือดร้อนมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันณเวลานี้นะครับอันที่จะพูดต่อไปที่ว่าล็อบบี้ยิสต์นี่ก็เป็นไอเดียของผม แค่นั้นนะครับเพราะผมมาประเมินดูแล้วว่า อย่างสหรัฐอเมริกาการที่จะ คบเข้าหากับ ส่วนแม้กระทั่งประธานาธิบดีก็ต้อง จากต่างประเทศเราจะเข้าไปหาไปคุยเกี่ยวกับไม่ว่าจะธุรกิจหรือว่าเกี่ยวกับกฎหมายต่างๆถ้าเขา เราไม่มั่นใจคือว่าเราคุยไม่เก่งเราก็จ้างล็อบบี้ยิสต์ในประเทศของเขาไปในการเป็นคนเจรจา และพูดคุยแล้วก็เพราะว่าเขาไม่รู้จักเรานั่นเองนะครับถ้าบ้านเราเจริญแล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับนักการเมืองทั้งหลายเรื่อง กฎหมายเกี่ยวกับการล็อบบี้ผมก็เคยมีประสบการณ์คือการล็อบบี้ก็พูดกันบ่อยในบริษัทนะครับ ว่าล็อบบี้คนโน้นล็อบบี้คนนี้ก็เห็นนะครับเพราะว่าบางครั้งการ ติดต่อพูดคุยกันก็จะส่งส่วนมากก็ผู้จัดการแผนกนี้ไปคุยกับแผนกนั้นเพื่อจะดูแนวทางแล้วก็ องค์กรเราให้มันขับเคลื่อนไปได้นั่นเองนะครับมันก็มีมานานนั่นแหละเรื่องล็อบบี้ยิสต์เนี่ยข้อเสนอของผมก็อยากให้ทำแค่นี้ล่ะครับขอบคุณมากครับ